ถ้าหนูไม่มีฟันแท้แบบนี้ล่ะคะ ฟันเคี้ยวด้านขวาเป็นฟันน้ำนม เคสแบบนี้เจอบ่อยค่ะ เพราะหลาย ๆ คนนะคะ ไม่มีฟันแท้ค่ะ เรียกว่าฟันแท้เนี่ยหายไป เวลาที่ฟันของเราเนี่ยจะมีขึ้นมาได้ มันจะต้องมีกลุ่มเซลล์หนึ่งที่เรียกว่า tooth bud tooth bud เหล่านั้นนะคะ มันจะค่อย ๆ เปลี่ยนแปลงนะทำให้จากเซลล์เล็ก ๆ สร้างเป็นฟัน โดยการสร้างฟันเนี่ยจะเริ่มจากการสร้างตรงบริเวณตัวฟันก่อนนะคะ แล้วค่อยๆ สร้างบริเวณรากฟัน อ่ะ กลับมาสู่กรณีเคสแบบนี้นะคะ นั่นหมายความว่ามันไม่มี tooth bud ที่จะสร้างเป็นฟันแท้ของฟันเคี้ยวซี่นี้ ทีนี้เวลาที่เราเจอว่าเราเหลือแต่ฟันน้ำนมเนี่ย คุณหมอเขาต้องเอ็กซเรย์เช็คก่อนนะว่าฟันน้ำนมเนี้ยรากฟันของฟันน้ำนมเนี่ยมันยังยาวมากน้อยแค่ไหนค่ะ เพราะว่าหลาย ๆ ครั้งนะคะ ที่ฟันน้ำนมเนี่ยยังมีรากยาวอยู่คล้ายๆเคสนี้เลย หมอก็จะมองเป็นเหมือนฟันแท้ซี่หนึ่งนะที่มันยังมีความแข็งแรงอยู่แต่แค่รากฟันเขาเล็ก แล้วก็ตัวฟันจริงที่ยิ้มออกมาเนี่ยมันดูเล็กแล้วก็ดูจิ๋วเกินไป เวลาที่เราเจอเคสแบบนี้เนี่ยเราก็มักจะใช้วิธีการจัดฟันนะ แล้วพอตอนจัดฟันเสร็จเราก็จะไม่ปิดช่องตรงนั้นให้หมดค่ะ เพราะว่าในอนาคตเนี่ยเราสามารถวางแผนในการอุดเติมทำให้ฟันมันดูใหญ่ขึ้น หรือการทำวีเนียร์หรือแม้กระทั่งถ้าเกิดว่าฟันน้ำนมซี่นั้นเนี่ยอาจจะผุเยอะมากเกิน หรืออะไรก็ตามเนี่ยอาจจะกลายเป็นครอบฟันก็ได้ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะต้องมีการเผื่อพื้นที่เอาไว้นะสำหรับการทำฟันทรงใหม่หรือขนาดใหม่ค่ะ ดังนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีกรณีแบบนี้เนี่ยควรจะต้องมีการปรึกษาระหว่างคุณหมอจัดฟัน แล้วก็คุณหมอที่ทำครอบฟันหรือวีเนียร์ก่อนเลยนะคะ เราจะต้องวางแผนตอนจบตั้งแต่แรก เพื่อที่ว่าเราจะได้แหวกช่องให้มีขนาดที่ใกล้เคียงกับฟันที่เราจะต้องการได้ตอนสุดท้ายค่ะ แต่ถ้าเกิดว่ารากฟันน้ำนมเนี่ยมันสั้นเกินไปแล้วดูไม่ค่อยแข็งแรงเนี่ยเราก็อาจจะพิจารณาในการถอนฟันซี่นั้นออกแล้วทำเป็นรากฟันเทียมหรือสะพานฟันทดแทนกันไปค่ะ